ครับผม Dacha Nutalai นะครับอุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับ วันนี้นะครับก็พาท่านมาชมการขุดลอกคลองนะครับคลองหัวแข้งคลองนี้ก็เป็นหนึ่งในคลองที่รับการขุดลอกของสำนักงานเขตหนองจอกครับโดยได้รับอานิสงส์จากท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับที่ลงมาในพื้นที่นะครับ ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้งบประมาณในการขุดลอกคูคลองมานะครับ การขุดลอกคลองเนี่ยมันมีผลดี กับในหลาย ๆ ส่วนเลยกับ พื้นที่กับเกษตรกรกับการขุดลอกครั้งนี้มันทำให้คลองระบายน้ำได้สะดวก แล้วก็มีการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูยามหน้าแล้งนะครับ ทีนี้ว่าแผนบริหารจัดการต่อไปเราก็กำลังทำนบกั้นน้ำหรือว่าฝายน้ำล้นนั่นเอง น้ำที่มาในพื้นที่อ่ะถ้าล้นก็ข้ามออกไป แล้วก็เราเก็บไว้ได้อยู่ระดับหนึ่งถ้ามาเยอะก็ล้นออกไป น้ำในพื้นที่จะมีอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ก็สิ่งที่จะขอความเมตตาต่อไปนะครับ ก็คือประมาณว่าเราจะต้องมี เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะดูแลรักษาคูคลองให้ เป็นอย่างเงี้ย ให้ดูดีเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปมันจะได้ยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ